ครับขอต้อนรับผมเกษตรกรเกษตรอินทรีย์และเกษตรกรทั่วไปเข้ามาในชมในทริปของเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้เกษตรพอเพียงได้มาดูใบกระท่อมที่เสียบยอดด้วยกระท่อมหมูนะครับก็ถือว่ายอดเดินดีมากเลยครับผมกระท่อมเป็นกระท่อมก้านแดงนะครับ ซึ่งช่วงนี้กฎหมายได้ปลดล็อกนะครับกระท่อมถือว่าเป็นสมุนไพรก็ถือว่าสุดยอดนะครับผม ในเป็นสมุนไพรต่อไปของเกษตรพอเพียงนะครับผมสมัยก่อนผมไม่กล้าปลูกนะครับเพราะว่าผิดกฎหมายแต่ตอนนี้ปลดล็อกนะครับ ถือว่าถูกสุดยอดเลยครับผมใช้ยางรถยนต์นะครับ แล้วก็มีดินแล้วก็มีมูลสัตว์ แล้วก็เก็บเก่านะครับ แล้วก็นี่ครับแล้วผม ใช้ตัด ขวดนะครับ เพราะป้องกันพวกหอยทากนะครับผม หอยทากก็แล้วก็บล็อกด้วยไอ้ยางรถยนต์นะครับ ป้องกันดินสไลด์นะครับ ผมก็ดีมากเลยนะครับ การดูแลนะครับกระท่อมนะครับของต้นแรกนะครับเป็นเสียบยอดด้วยตอนะครับ กระท่อมหมูนะครับขึ้นสวยมากนะครับในของเกษตรพอเพียงนะครับ ผม สวยก็อนาคตอาจจะเป็นใบได้สวยนะครับ ผม ครับท่านดูครับท่านผู้ชมสวยมากเลยครับ ผม ดูนะครับนี่ครับตอเขา นะครับผม ถึงถ้าท่านชอบคลิปของเกษตรพอเพียงนะครับ ขอให้ท่านกด ติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับ ผมจะมีคลิปแจ้งเตือนในทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม